คือหลักการทำธุรกิจมันง่ายมากคือคุณต้องมีบัญชีที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นระบบ ซึ่งการทำบัญชีที่ดีก็คือการทำบัญชีที่สามารถให้ข้อมูลทางการเงิน ให้กับคนที่เป็นเจ้าของหรือผู้บริหารเนี่ยรู้ได้ทุกเมื่อที่ต้องการโปรแกรมบัญชีออนไลน์มันช่วยมากจริงชีวิตมันเปลี่ยนมากนะครับตั้งแต่โลกมันมีโปรแกรมบัญชีออนไลน์เพราะการทำธุรกิจจริงบางครั้งบางทีมันต้องตัดสินใจณตรงนั้นว่าเราจะ go หรือไม่ go จะโฮต่อจะเลือกทางอะไรต่างๆก็แล้วแต่พอมีโปรแกรมบัญชีออนไลน์ครับมันทำให้เราสามารถดูข้อมูลทุกอย่างได้ตอนนั้น คือสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ก่อนเลยก็แนะนำว่าควรจะเริ่มใช้บัญชีออนไลน์ได้แล้ว เพราะว่าธุรกิจทุกวันนี้ข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลทางการเงินสำคัญมาก มันมีผลตัดสินแพ้ชนะได้เลยกับการทำธุรกิจนะครับ ทัศภาคเลิศเสวตพงศ์นะครับเป็นเจ้าของบริษัท Trick of the Trade แล้วก็เป็นเจ้าของสำนักพิมพ์อะไรเอ่ยใช้ชื่อบริษัทว่าบริษัทโชคดีสุดยอดครับถ้าตัวเพจเนี่ยก็เป็นบริษัทที่ปรึกษา ซึ่งเพจเนี่ยคือเป็นคอนเทนต์ที่ทางบริษัทเราทำออกมานะครับปีนี้ครบปีที่ 10 แล้ว ส่วนของสำนักพิมพ์เนี่ยก็เพิ่งตั้งมาได้ 4 ปี จะแยกเป็น 2 ส่วนนะครับส่วนบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยลูกค้าของผมก็จะเป็นบริษัทคือเป็น multinational company เป็น SME แล้วก็เป็นผู้ประกอบการรายย่อยที่ต้องการจะพัฒนาธุรกิจตัวเองให้มีเรียกว่าศักยภาพในการแข่งขันได้นะครับมีความแตกต่าง ส่วนของธุรกิจสำนักพิมพ์เนี่ยมันก็คือต่อยอดจากผลงานหนังสือที่เราทำก็มีหนังสือออกมา 3-4 เล่มนะครับแล้วก็มีหนังสือของเพื่อนๆที่มารวมกันเป็นผลงานของสำนักพิมพ์นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 12 ปก ลูกค้าของก็จะเป็นคนอ่านนะคนอ่านทั่วๆไป ซึ่งเราขายผ่าน 2 รูปแบบก็คือขายผ่านร้านหนังสือทั่วไปนะกับเป็นการขาย direct กับลูกค้าคือการขายออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เป็น B2C หรือ B2B นะครับคือหลักการทำธุรกิจมันง่ายมากคือคุณต้องมีบัญชีที่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นระบบ แล้วก็เป็นบัญชีเดียว ซึ่งการทำบัญชีที่ดีก็คือการทำบัญชีที่สามารถให้ข้อมูลทางการเงิน ให้กับคนที่เป็นเจ้าของหรือผู้บริหารเนี่ยรู้ได้ทุกเมื่อที่ต้องการ จากที่ตัวเองทำธุรกิจมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็ทำบัญชีแบบใช้สำนักงานบัญชีข้างนอก ปีหนึ่งก็จะเหมือนในทั่วไปแหละครับปีหนึ่งเห็นงบ 2 รอบ งบกลางปีกับงบสิ้นปี ตอนแรกๆไม่เป็นไรเพราะพอเราทำธุรกิจที่ปรึกษาเนี่ย transaction ไม่เยอะทุกอย่างไม่ได้เยอะทีมงานไม่ได้เยอะมากนะครับแต่พอเริ่มทำธุรกิจสำนักพิมพ์ครับ transaction มันเริ่มเยอะเพราะคุณขายทุกวันพอเป็นธุรกิจหนังสือมีสต็อกแล้วสต็อกอยู่ไหนอยู่ที่สายส่งเท่าไหร่ตามร้านหนังสือเท่าไหร่อยู่ที่โรงพิมพ์เท่าไหร่แต่ว่าการจัดการมันเริ่มมีความซับซ้อนละการทำบัญชีแบบถูกต้องมันก็เลยช่วยให้เรารู้สึกว่าอ๋อวันนี้เรารู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนังสือเราเหลือเท่าไหร่งั้นเนี่ยพอธุรกิจพอมันเริ่มมีความซับซ้อนนะครับผมคิดว่าการทำบัญชีที่เป็นเรื่องเป็นราวและมีระบบและให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับเราได้เนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นสภาพบังคับที่ทุกคนต้องทำ โปรแกรมบัญชีออนไลน์มันช่วยผมช่วยมากจริงชีวิตมันเปลี่ยนมากนะครับตั้งแต่โลกมันมีโปรแกรมบัญชีออนไลน์เพราะว่าสมัยก่อนถ้าอยากจะรู้ว่าวันนี้หรือปีนี้บริษัทจะกำไรเท่าไหร่ต้องโทรไปถามสำนักงานบัญชี ซึ่งสำนักงานบัญชีบอกว่าตอบไม่ได้ใช้คำว่าตอบไม่ได้ดีกว่าคือได้แค่คาดการณ์ที่การคาดการณ์ก็ใช้ไม่ได้ในการบริหารใช่ไหมเพราะการทำธุรกิจจริงบางครั้งบางทีมันต้องตัดสินใจ ณตรงนั้นว่าเราจะ go หรือไม่ go จะ hold ต่อจะเลือกทางอะไรต่างๆก็แล้วแต่พอมีโปรแกรมบัญชีออนไลน์ครับมันทำให้เราสามารถดูข้อมูลทุกอย่างได้ตอนนั้นแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลที่ใช้คำว่าอัปเดตที่สุดเท่าที่มันจะอัปเดตได้พอมีโปรแกรมบัญชีออนไลน์ครับมันช่วยได้เยอะกว่าทำให้ตัดสินใจของเรามันแม่นกว่าแต่จริงๆนะเรื่องของความสะดวกในการทำงานด้วยครับคือเรากับสำนักงานบัญชีสามารถทำงานบนข้อมูลชุดเดียวกันได้แม้ว่าเราจะอยู่คนละที่ solution ก็คือคุณก็ทำบัญชีโดยการใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์นี่แหละที่เข้ามาเจอข้อมูลชุดเดียวกันคุณทำงานพร้อมกันละจากเครื่องมือตัวเดียวกัน คือสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ก่อนเลยก็แนะนำว่าควรจะเริ่มใช้บัญชีออนไลน์ได้แล้วเพราะว่าธุรกิจทุกวันนี้ข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลทางการเงินสำคัญมากมันมีผลตัดสินแพ้ชนะได้เลยกับการทำธุรกิจนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราตัดสินใจพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่เคยใช้ควรจะเริ่มเรียนรู้ใช้นะครับและใช้ให้คล่องทุกวันนี้ก็ยังใช้ PEAK เป็นประจำนะครับโดยส่วนตัวผมเองแล้วก็ทีมในออฟฟิศเนี่ยก็จะทำเอกสารตั้งต้นพอเอกสารตั้งต้นปุ๊บสำนักงานบัญชีก็จะเห็นข้อมูลนั่นแปลว่าเราสองคนเนี่ยมีพื้นฐานเอกสารที่ตรงกันเขาก็ไม่ต้องมานั่งไล่ตามเอกสารผมบันทึกไว้หมดแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะเกิด transaction ใน statement ของธนาคารก็คือเป็นการทำ flow บัญชีปกติถูกไหมครับคือต้องมีเอกสารอนุมัติทำใบ payment voucher อะไรต่างๆเสร็จปุ๊บก็ record เข้าโปรแกรมบัญชีเสร็จพนักงานบัญชีก็รู้สิ้นเดือน statement ออกมาก็เห็นก็ยอดก็ตรงกันก็ทำงานง่ายเพราะว่าในโปรแกรมบัญชีมันก็จะมีฟังก์ชันหลากหลายรูปแบบคือมีทุกอย่างที่คุณจำเป็นจะต้องรู้สำหรับเรื่องของการบริหารจัดการในมุมของบัญชีและการเงินอันที่2ก็คือว่าเมื่อใช้แล้วตัวเองก็ควรจะทำความคุ้นเคยกับมันก็คือเข้าไปดูว่ามันเอกสารทำยังไงตรวจสอบด้วยนะครับเพราะบางทีเนี่ยมันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้รู้ว่าเงินของเรามันไม่ได้รั่วไหลไปไหนเงินมันไปทางไหนบ้างเงินค้างอยู่ที่ใครอะไรยังไงนะครับแล้วก็จะได้ลงไปมี action ได้ถูกต้องสิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องใช้มากๆก็คือเรื่องของการมอนิเตอร์เรื่องของกระแสเงินสดของบริษัทบางทีเราอาจจะงงว่าทำไมขายได้แล้วทำไมใกล้จะเจ๊งแล้วเพราะอะไรอ๋อเพราะว่าอ๋อเรามีปัญหาเรื่องการเก็บเงินพอมาดูจริงๆคือโอ้อินวอยที่เลยกำหนดรอการเก็บเงินอาจจะแบบเป็นครึ่งหนึ่งของเงินในบริษัทแล้วแปลว่าทีม cash collection หรือทีมบัญชีคุณอาจจะทำงานบกพร่องตรงนี้คุณจะได้ไปแก้ไขปัญหาได้ถูกจุดเพราะฉะนั้นแปลว่ามันช่วยให้เรามีข้อมูลที่ชัดเจนขึ้นในการบริหารจัดการมันก็เลยทำให้เรามีชีวิตการทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับ
Friend of Business peakaccount.com.